ความระบาดของการตั้งถนน <coughs> ในตระกูลข้าวต่างๆมีอะไรบ้างครับคุณผู้ชมครับ สงกรานต์ที่กรุงเทพมหานครที่ดูมีสีสันที่สุดเลยนะฮะนั่นก็คือสงกรานต์ที่ถนนข้าวสารนะฮะ ถนนข้าวสารนะฮะแล้วคุณไปดูนะครับผม list มาไว้เนี่ยจากถนนข้าวสารที่ภาคกลางเรามีถนนข้าวอะไรบ้าง เรามีถนนข้าวสุกที่จังหวัดอ่างทอง เรามีถนนข้าวแช่ที่ปทุมธานี เรามีถนนข้าวหมูแดง ข้าวหมูแดงก็ยังจะเอาข้าวหมูแดงอยู่ที่จังหวัดนครปฐมเรามีถนนข้าวต้มที่นครนายกคุณตอนนั้นน่ะมันเป็นเรื่องของแต่ละจังหวัดนะต้องขโมยแย่งชิงชื่อเพราะข้าวก็มีจำกัดนะมีอะไรถนนข้าวโพดที่ชัยนาทมีถนนข้าวตอกที่สุโขทัย ที่ภาคอีสานมีถนนอะไรบ้างครับ ภาคอีสานนั้นมีถนนข้าวเหนียวที่ขอนแก่นมีถนนข้าวปุ้นที่นครพนมมีถนนข้าวหอมมะลิที่จังหวัดร้อยเอ็ดมีถนนข้าวผัวหลงที่หนองบัวลำพูนะเป็นพันธุ์ของข้าวนะข้าวผัวหลง มีถนนข้าวกล่ำที่จังหวัดกาฬสินธุ์มีถนนข้าวโพดข้าวโพดซ้ำเหรอ ที่โคราชกับที่ชัยนาทนะฮะซ้ำกันนะครับภาคเหนือมีถนนข้าวแตนที่จังหวัดน่านและมีถนนข้าวโพดอีกที่เพชรบูรณ์นี่เริ่มคิดอะไรไม่ออกไม่ใช่ข้าวโพดเหมือนกันหมดเลยนะฮะที่ภาคใต้มีถนนข้าวหมากที่นราธิวาสที่ปัตตานีมีถนนข้าวยำ ที่พังงามีถนนข้าวดอกข่า พาไปตะวันออกถนนข้าวหลามแน่นอนต้องมีที่ชลบุรีครับถนนข้าวทิพย์ที่จันทบุรีถนนข้าวสวยที่จังหวัดตราดและที่พีคมากที่ระยองยังไม่มีข้าวอะไรเอาข้าวอะไรดีวะ ที่ระยองคิดไม่ออก ถนนข้าวคลุกกะปิคุณ อ๋อกะปิเขาดีเหรออ๋อที่ระยองคือกะปิเขาดีอ๋อโอเคโอเคโอเครู้แล้วที่มาที่ไปคืออะไรประมาณนี้คุณผู้ชมครับอันนี้อาจจะไม่เกี่ยวกับเทศกาลสงกรานต์แต่ผมกำลังจะบอกถึงไอ้พวกเทศกาลตระกูลศาสตร์ทั้งหลายมีเทศกาลปามะเขือเทศคือลาโทมาติน่า ลาโทมาติน่าที่สเปนเนี่ยนะฮะก็จะจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีในวันพุธสุดท้ายของเดือนสิงหาคมที่บาเลนเซียนะครับ <coughs> ที่นี่ก็จะมีความสนุกสนานมากก็คือ เอามะเขือเทศปาใส่กัน หลายคนบอกเฮ้ยไม่เจ็บเหรอมันมีกฎ โอ้ยหลังๆบูมมากคุณนะผมเองยังอยากหาเวลาไปเลย มันมีกฎคือคุณต้องบีบมะเขือเทศให้แตกก่อนนะครับแล้วจึงปาใส่คนอื่นนะแล้วก็จะมีตำรวจประจำการอยู่ทั่วทุกหัวมุมนะครับ มีกล้องวงจรปิด อยู่เจาะเลยเจาะละเอียดเลยใครก็ตามที่ทำผิดกติกาก็จะมีเสียงออดซึ่งเป็นเสียงออดที่เตือนขึ้นแบบดังทั้งเมืองหนึ่งครั้งเทศกาล Holi Festival of Color ของอินเดียนะฮะถามว่าเทศกาลนี้เป็นยังไง ผมเชื่อว่าหลายคนคนไทยหลายคนเคยได้ไปเทศกาลนี้มาแล้วว่าคนไทยไปเยือนเทศกาลนี้กันเยอะ นั่นคือเทศกาลที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีที่อินเดีย เอามีอะไรอีก มีเทศกาลโคลนฮะ เทศกาลโคลนในเกาหลีใต้นะครับ ใกล้ๆกับกรุงโซลเนี่ยแหละ เป็นแหล่งโคลนชั้นดีของเกาหลีใต้เขาก็จะสาดโคลนใส่กัน สาดโคลนใส่กันนี่ไม่ได้หมายความว่า <laughs> โจมตีนะฮะ <laughs> คือโจมตีซึ่งกันและกันคือสาดโคลนใส่กันคือด่าทอกันและกันอย่างนี้ไม่ใช่ สาดโคลนคือสาดโคลนจริง ๆ คนลงไปแช่กันในโคลน แล้วก็เอาโคลนมาปาใส่กัน